เริ่มแถวที่6นะคะด้วยการเมื่อกี้เรามี8หลักใช่ไหมคะตอนนี้เราจะให้เหลือ6หลักนะคะแล้วก็1 2แล้วก็ทำ V ค่ะ ตรงหลักที่1ที่เป็นโซ่3นะคะเราทำแค่2นะคะแล้วก็พอหลักที่2เราทำพัน1ครั้งค่ะก็ได้เหลือ1หลักนะคะแล้วก็ หลักต่อไปอีก4หลักเป็นพอ1คอนะคะ1ละ2 3 4ก็เท่ากับเรา4แล้วก็อันนี้อีกหลักหนึ่งนะคะ V แต่นับเป็น1หลักตรงนี้เราก็จะทำ V ค่ะ7 8 7 8เราก็จะทำ V พัน1ครั้งลงมาแบบนี้นะคะแล้วก็รอเพื่อนนะรอเพื่อนโดยการไปควักมาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ E ของเขาก็จะได้ตรงนี้ไม่แน่นนะคะไม่อึดอัดไม่หนาจนเกินไปไม่เป็นปุ่มนะเพราะว่าถ้าเราใช้พันทั้ง2ครั้งเลยแล้วมารวมกันเป็น V อ่ะตรงนี้มันจะหนานะคะเราก็โซ่4 1 2 3 4แล้วก็คอทอในช่องนี้นะคะช่องที่เป็นโซ่3อยู่นะ แล้วก็โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5แล้วก็คอทอค่ะ ในช่องที่เป็นโซ่3ถัดไปนะ คอทอ1แล้วก็โซ่4 1 2 3 4แล้วก็เหมือนเดิมค่ะหลักที่3หลักที่2หลักที่4หลักที่3หลักที่5หลักที่4หลักที่6หลักที่5และหลักที่7 8ที่6ค่ะ แบบนี้นะคะ ทำแบบนี้นะคะถักเหมือนเดิมนะคะจนรอบเลยค่ะอันนี้นะโซ่4โซ่5แล้วก็โซ่4ค่ะ1 2 3 4แล้วก็นับ1 2 3ถึงที่3นะคะ4ปิดค่ะจบแถวที่6นะคะแถวที่7นะง่ายละเราจะทำทั้งหมดเนี่ยควบรวบกันให้เป็นปลายเนี่ยเหลือแค่1หลักเท่านั้นนะคะ พอรวบแบบนี้นะคะจะมีวิธีรวบอยู่หลายอย่างนะอันนี้ป้าสุจะทำโซ่1 2 3แล้วก็พัน1ครั้ง แบบนี้นะคะแล้วก็ปลดทิ้งไป2ห่วงนะแล้วก็พัน1ครั้งปลดทิ้งไป2ห่วงนะคะ แบบนี้นะคะแล้วก็6ค่ะ4 5และ6แบบนี้นะคะ แล้วก็รวบค่ะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5เราจะทำ5โซ่ทั้งหมดนะคะ ทุกล็อกเลยอันนี้5แล้วก็คอทอ1 1 2 3 4 5คอทอ1 1 2 3 4 5คอทอ1 1 2 3 4 5แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ พันค่ะ นี่นะคะทิ้งไปทีละ2นะคะพัน1ครั้งทิ้งทีละ2แบบนี้ค่ะ เราก็จะถักแบบนี้ไปจนครบนะคะตรงนี้ให้เราโซ่5อยู่ตอนนี้เราจะแกะออก3โซ่นะคะ1 2 3เหลือแค่2โซ่นะคะ เราก็พัน1ครั้งค่ะ ลงในจุดเริ่มต้นนะคะ แบบนี้ค่ะ เป็นถักแบบพันหนึ่งครั้งค่ะ เป็นอันว่าเราจบแถวที่7นะคะ ต่อไปเป็นแถวที่8นะ เราก็จะเริ่มแถวที่8เราจะทำโซ่ทั้งหมด5ตอนนะคะ แต่ละช่วงงานนะ ตอนละ6ค่ะ 6 6 9 6 6นะคะ 1 2 3 4 5 6 เสร็จแล้วก็คอทอค่ะ คอทอ1นะคะ แบบนี้นะคะ อ้อมด้านตรงปลายกลีบไปนะคะ แล้วก็6ค่ะ 1 2 3 4 5 6 คอทอค่ะ พอตรงกลางตรงนี้นะคะ โค้งที่3นี้เราทำ9ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็คอทอเราก็ทำ6ค่ะ 1 2 3 4 5 6 แบบนี้นะคะ ลงตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ลงตรงจุดนี้ค่ะ นี้นะคะ จะได้แบบนี้นะคะ เหมือนกันค่ะ แล้วเราก็ทำพอ6ตรงนี้แล้วอีกตรงก็6แล้วก็เป็น9แล้วก็6 6แล้วก็9จนรอบเลยค่ะ แถวที่8นะคะ ตรงนี้ที่ทำ9เพราะเดี๋ยวเราจะทำกลีบใหม่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจบแถวที่8แล้วเป็นยังไงนะคะ ได้แบบนี้นะคะ เราจะจบแถวที่8ตรงนี้เป็นโซ่6ใช่ไหมคะ เราก็จะถักเป็นโซ่3นะ แล้วก็พัน1ครั้งค่ะ ตรงจุดเริ่มต้น ลงตรงจุดเริ่มต้นนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าจบแถวที่8นะคะ